สวัสดีครับ ชาวสิงห์ นี่คือโปรเจกต์พิเศษ เพลงที่ที่เป็นของเราเวอร์ชันสิงห์เววีครับ ทราบกันดีว่าปีที่แล้วมีสิงห์เวย์ Day นะครับ ซึ่งมีประกวดสิงห์เวย์ Got Talent เราก็ได้ผู้ชนะมาก็คือมีพนักงานที่มีความสามารถมากมาย ก็วันนี้เราก็ได้นำอันดับที่ หนึ่ง อันดับที่ สอง มาร่วมทำโปรเจกต์นี้ด้วยกัน
สวัสดีครับ ผมพศวีร์ เจียไพบูลย์ครับ ชื่อเล่นปาล์มนะครับ ตอนนี้ ทำงานอยู่ฝ่ายพัฒนาธุรกิจครับ สิงห์เวเดย์เป็นเป็นเหมือนงานประจำปีของที่บริษัทนะครับ ก็จำได้ว่าเป็นธีมเกี่ยวกับนักบินอวกาศครับ ก็ได้เป็นธีมก็คือมีการแข่งขันเป็นสิงห์เว Got Talent ครับ ก็คือให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยมาแสดงความสามารถ ผมก็เล่นดนตรี แต่ว่าผมเล่นเพลงที่ผมแต่งเอง แล้วก็ร้องเองครับ ก็เนื้อหาก็คือเป็นเพลงที่เราลืมคนแฟนเก่าไม่ได้ครับ แล้วตอนนั้นเป็นช่วงฝนตก ก็เลยอยากจะให้คุณฝนด้านบน ช่วยทำให้เราลืมเธอสักที ผลวันนั้นก็คือทำให้ได้ชนะเลิศครับผม
สวัสดีครับ ผมแบงค์ ธนกร ฉัตรภานุวัฒน์อยู่ฝ่ายขายจังหวัดนครปฐมครับ ก็คิดว่ามันเป็นโอกาสครับว่าเขาให้เรา โชว์ในสิ่งที่เรามี แล้วคิดว่าเราก็น่าจะพอมีไปโชว์กับเขาได้ มันเริ่มจากการลองก่อน ก็ไม่คิดว่าเราจะได้ เข้ามาถึงหนึ่งในสามเอา backing track มาก่อนครับ แล้วเราก็แต่งเพลงที่เกี่ยวกับบริษัทของเราครับ เพราะเรารู้ว่ามัน มันแหวกแนวดี
ก็ที่จริงโปรเจกต์นี้ก็คือเป็นอยากให้เป็นพื้นที่ให้พนักงานชาวบุญรอดมีพื้นที่แสดงออก เพราะผมเชื่อว่าคนพนักงานบุญรอดอ่ะมีศักยภาพเยอะมาก แต่ว่ายังไม่มีเวทีที่จะโชว์ talent ของตัวเอง ซึ่งผมก็เลยอยากสร้างเวทีนี้ขึ้นมาให้พนักงานชาวบุญรอดเนี่ยกล้ากล้าที่จะแสดงออก แสดงความสามารถตัวเอง คนเราอ่ะเราก็ต้องมีทั้งงาน แล้วก็มีทั้ง life ก็คือ work life balance คือเราทำงานหนักแล้ว เราก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่จะทำให้เรามีความสุขได้ ก็อยากให้พนักงานทุกคนนะครับทำงานอย่างมีความสุขในบ้านหลังนี้ในที่ที่เป็นของเราครับ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ที่เราได้เดินทางด้วยกัน ที่เธอได้มาอยู่กับฉัน คงมีหัวใจที่เหมือนกัน เลยอยากให้เธอได้รู้บางสิ่ง สิ่งที่จะทำให้เรา อยู่กันได้ยาวนานเลยอยากให้เธอได้รู้บางอย่าง บางอย่างบนทางที่เราต้องเดินไปด้วยกัน มีเธอก็ต้องมีฉัน ฮ่อฮ่อ ก็ เราต้องกล้าที่จะฝันถึงวันดีๆแค่เรามีหัวใจ ที่ซื่อตรงให้กันอย่างวันนี้ เรื่อยไป ยังไงเธอจะมีฉัน ฮ่อฮ่ออย่าหยุดส่งต่อความฝันจะลมหายใจยังมี ให้ทุกๆอย่าง ทุกความสุขได้เกิดทุกนาที ในที่แห่งนี้ที่เป็นของเรา
อ่าอ่า yeah Let's go. เรามาเดินข้างกันลองมาอยู่ข้างกัน เรามาร่วมความฝันใช้กันสร้างเป็นพลัง ให้ใจและใกล้ชิดตามเส้นทางของชีวิตโชคชะตาเราลิขิตจุดกำเนิดคือความคิดอ่าไม่มีอะไรต้องหวั่นเกรงด้วยสองมือสองเท้าของเรานั้นจะก้าวเองด้วยจิตวิญญาณของนักเพลง มีเธอและฉันจับมือกันเท่านั้นเอง สิ่งสำคัญคือจุดหมาย ต้องลองท้าทายทุ่มเทกายเราทำได้ It's a real thing ด้วยความเป็นหัวใจสิงห์ ที่นี่คือนักสู้และที่นี่คือของจริงอ่าตราบใดที่ยังหายใจและต้องก้าวไปไปด้วยกันเธอกับฉันมันต้องถึงวันแต่พระอาทิตย์ that sun ที่นี่คือพวกเราที่ที่นี่เป็นของเรา
มีเธอก็ต้องมีฉัน ฮ่อฮ่อ เราต้องกล้าที่จะฝันถึงวันดีๆแค่เรามีหัวใจ ที่ซื่อตรงให้กันอย่างวันนี้ เรื่อยไป ยังไงเธอจะมีฉัน ฮ่อฮ่ออย่าหยุดส่งต่อความฝันจะลมหายใจยังมี ให้ทุกๆอย่าง ทุกความสุขได้เกิดทุกนาที ในที่แห่งนี้ที่เป็นของเรา เลยอยากให้เธอได้รู้บางสิ่ง สิ่งที่จะทำให้เรา อยู่กันได้ยาวนานเลยอยากให้เธอได้รู้บางอย่าง บางอย่างบนทางที่เราต้องเดินไปด้วยกัน มีเธอก็ต้องมีฉัน ฮ่อฮ่อ เราต้องกล้าที่จะฝันถึงวันดีๆแค่เรามีหัวใจ ที่ซื่อตรงให้กันอย่างวันนี้ เรื่อยไป ยังไงเธอจะมีฉัน
เธอจะมีฉันอ่ามีกันและกันอ่า
ฮ่อฮ่ออย่าหยุดส่งต่อความฝันจะลมหายใจยังมี ให้ทุกๆอย่าง
ที่ที่เรามีที่ที่ตรงนี้
ความ ได้เกิดทุกนาที
ทุกนาทีอ่ะ everybody
ในที่แห่งนี้ที่เป็นของเรา
ผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถแล้วก็มีความชอบหลาย ๆ อย่างที่ไม่เหมือนกัน ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยกล้าออกมาทำสิ่งที่ตัวเองรักทำสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็สร้างความสุขไปด้วยกันครับ
อยากจะฝากถึงเพื่อนๆครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจครับ ถ้าเรากล้าเราก็มีโอกาสที่จะสำเร็จครับ
พื้นที่แห่งนี้พร้อมแล้วนะครับ รอชาวสิงห์ทุกท่าน ปลุกความกล้าของตัวเองออกมา มาโชว์ความสามารถไปด้วยกันครับ